วันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึงหนังเรื่อง The Medium ร่างทรงของผู้กำกับโต้งบรรจง โดยการร่วมมือกับ gdh และคุณนาฮงลิน โปรดิวเซอร์จากประเทศเกาหลี ก่อนอื่นกดติดตามกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนรักแมว คือก่อนไปดูภาพยนตร์เรื่องร่างทรง คนรักแมวพยายามจะหลบ spoil รีวิวทุกอย่างเพื่อที่จะได้เข้าไปดูแบบให้ได้อารมณ์ที่สดใหม่นะครับ แต่ด้วยธุระส่วนตัวที่บีบคั้นประกอบกับกำลังจะอัดคลิปใหม่ อัดเสียงนะ เลยตัดสินใจว่าจะไม่ไปดูครับกะจะรอมันเข้า Netflix ทีเดียวก็เลยตัดสินใจดูรีวิวแบบไม่ spoil รอไปก่อน สิ่งที่ช่องรีวิวหลายๆช่องเห็นพ้องต้องกันก็คือ หนังเรื่องนี้เป็นหนังสารคดีที่ไม่สมจริงเท่าไหร่ คนรักแมวเลยรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีครับ สารคดีปลอมที่มันไม่สมจริง มันควรจะห่วยใช่ไหม แล้วทำไมหนังเรื่องนี้ถึงไปได้รางวัลถึงเมืองนอกเมืองนา แสดงว่ามันไม่ห่วย คนรักแมวจึงตัดสินใจเบรกคลิปใหม่ไปก่อน แล้วตีตั๋วไปดูทันทีให้เห็นกับตา อยากเห็นวิสัยทัศน์ของผู้กำกับ พอคนรักแมวดูเสร็จบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ผมชอบมากเลย คือหนังมันไม่ได้พยายามทำให้ดูเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เหมือนใน The Blair Witch หรือเรื่อง Rec ภาคแรกนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น คือมันยังเป็นหนังที่เล่าด้วยมุมกล้องแบบไม่ปกติ เป็นหนังที่เล่าแบบสารคดี ซึ่งพอมองว่ามันเป็นหนังปุ๊บ ทุกปัญหาที่หลายคนเจอ ไม่ว่าจะเป็นความไม่สมจริง ตากล้องถ่ายละเอียดเกินไปสำหรับคนรักแมวคือไม่มีปัญหาเลยครับ ก็มันเป็นหนังไง แต่มันเลือกที่จะเล่าแบบนี้ ให้นึกถึงหนังเรื่อง Chronicle ปี 2012 นะครับ ที่กำกับโดยจอร์จแทงคือเล่าผ่านกล้องเหมือนกัน แต่ไม่ได้บอกว่านี่คือเรื่องจริงนะ มันคือหนังนะ มันคือหนัง ซึ่งร่างทรงก็ประมาณเดียวกันครับ สิ่งที่ทำให้คนรักแมวต้องไปดูให้ได้ก็คือตัวนางเอกครับ ที่แสดงโดยคุณยดานรินยา จากที่ดูรีวิวมาเขาบอกว่าแสดงดี ทุ่มเท ลดน้ำหนักเล่น นี่มันเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดเลยนะ และฉากหมาลักกี้ ที่แสดงโดยน้องชาบู หมาตัวขนขนตัวสีขาว หลังจากที่ดูจบแล้ว คือนักแสดงเล่นดีครับ ไม่ใช่แค่ตัวนางเอกแต่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลุงป้า เฮ้ยนี่มันการแสดงระดับมืออาชีพเลยนะ มืออาชีพแบบอาชีพนักแสดง ไม่ใช่อาชีพดารานะ แต่ทำไมผมไม่เคยเห็นพวกเขาเล่นหนังหรือเล่นละครอะไรมาก่อนเลย ปรากฏว่าคนที่เล่นเป็นคุณป้า คือคุณสวนีอุทุมมา นักแสดงละครเวทีครับ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงเล่นได้ถึงระดับข้างในขนาดนั้น แต่ดาราที่เราคุ้นหน้ากันก็มีครับคนหนึ่ง แล้วก็ฉากเจ้าลักกี้ก็ไม่ได้สื่อให้เห็นความทารุณแบบสมจริงรุนแรงอะไรขนาดนั้น มาเล่นกับความรู้สึกมากกว่า เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพอะไรหรอกครับ แต่ความรู้สึกที่หนังส่งมาให้มันสังเวชสงสาร กระอักกระอ่วน แบบมันไม่ออมมือกันเลยตัวหนังไม่ออมมือให้คนดูเลย แถมยังมีฉากไล่ผีที่ให้ความรู้สึกแบบนี่มันต้องเป็นแรงบันดาลใจจาก The Exorcist ปี 1973 แน่ๆ ถึงจะเป็นฉากสั้นๆก็เถอะ แต่คนรักแมวชอบครับ ถือว่าเป็น Easter egg สำหรับคนรักแมว หนังเรื่องร่างทรง เป็นหนังที่ห่างไกลคำว่าหนังห่วยครับ มันดีและทรงคุณค่า คุณคิดว่าอีก 10 ปีจะมีหนังไทย ที่การ cast นักแสดง การเล่าเรื่องมุมกล้องที่มีชั้นเชิงแบบไม่ใช่หนังปกติทั่วไป และทำได้ดีแบบร่างทรง เราจะได้เห็นหนังแบบนี้กันอีกไหม ก็ไม่รู้ ใครยังไม่ไปดูในโรง คนรักแมวก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ แต่ถ้าใครจะรอดูสตรีมมิ่งก็ไม่ถือว่าเสียหาย แต่อย่าไปดูเถื่อนนะครับ มันไม่น่ารัก ก่อนจากกันไปคนรักแมวมีคำถามครับ ต้องออกตัวก่อนว่ารสนิยมของคนรักแมวในการเลือกดูหนัง ค่อนข้างจะแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ คนรักแมวอยากถามว่าคนรักแมวอวยหนังเรื่องร่างทรงเรื่องนี้เกินไปไหม หรือมีอะไรจะแนะนำก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมลักกี้คนดีคือคนรักแมว ชื่อเดียวกับหมาในหนังเลยนี่หว่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ